หวานเอาอีก อุ้ย รักกันมากปะ เขาไม่ลง
โอเค
โอ้ ปีกอะ เธอไม่เดิน ไปก็บอก ไปก็บอกไปกันหมดเลย ทำหน้านิ่งกันนะ ไปพี่แจจูกัน มีบัตรฟรีให้ ขอตังค์ด้วย
เฮ้ยพันห้าเลยนะ
ขอตังค์ไงเดี๋ยวซื้อบัตรฟรี โอ้ยเขาตัดตัดผมเหมือน Kacha เลยนะ
อะไรยังไม่ได้ยินข้างหลังไม่ได้ยิน
ไปไปตัดตัดที่ใส่หูใหม่
ว่าได้ข่าวว่าหน้าเหลี่ยมนะ
เขาตัดตัดทรงเดียวกันนะ
พูดอะไร เธอบอกว่าได้ข่าวว่าหน้าเหลี่ยม
อะไรอ่ะแรงอ่ะ
น่ารักนะ